พระเยซูนะคะไม่เคยบอกให้เราหวังอะไรในกาลข้างหน้านะคะ แต่ท่านบอกเราตรงๆเลยนะคะว่าจงเชื่อว่าท่านได้รับแล้ว ในมาร์กนะคะหรือว่ามาระโกบทที่ 11 ข้อที่ 24 นะคะกล่าวไว้ว่า เพราะฉะนั้นเราบอกพวกท่านว่าทุกสิ่งที่พวกท่านอธิษฐานขอ จงเชื่อว่าท่านได้รับแล้ว และสิ่งนั้นจะเป็นของท่าน โดยพระเยซูนะจ๊ะ สังเกตไหมจ๊ะว่าพระเยซูเนี่ยไม่ได้ใช้ future tense เลยนะจ๊ะสาว ท่านเนี่ยไม่ได้บอกว่าแล้วมันจะมานะจ๊ะ แต่ท่านบอกเลยว่าเชื่อว่าท่านได้รับแล้ว แล้วมันจะเป็นของท่านนะจ๊ะ นี่แหละนะคะก็คือแก่นแท้แก่นสารของ manifestation หรือว่าการเสกที่ไม่เกี่ยวกับกระทรวงเวทมนต์นะจ๊ะสาว manifestation นะคะไม่ใช่การร้องขอนะ ไม่ใช่การเว้าวอน ไม่ใช่การหวังว่ามันจะมีสักวันนะจ๊ะ แต่มันคือการเชื่อว่าเราเนี่ยได้รับแล้วแล้วก็มีแล้ว ใช้ชีวิตราวกับว่าเราเนี่ยได้รับมันแล้วหรือว่า live in the end นะจ๊ะ เมื่อเรามั่นใจว่าเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะจ๊ะ จักรวาลเนี่ยก็จะจัดให้จะต้องตามใจเรา manifestation นะคะคือความเชื่อในปัจจุบันขณะไม่ใช่รออนาคต